สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ช่องสอจุดบรรลัยการช่างนะครับ วันนี้วันที่ 15 กันยายน พ.ศ. 2567 นะครับ เวลาประมาณ 17:30 น.นะครับ มาอัปเดตสถานการณ์น้ำวันนี้นะครับ บริเวณที่เดิมจากคลิปที่แล้วนะครับ จุดนี้ที่เดิม ให้ถือได้ว่า 24 ชั่วโมงก็ได้นะครับ มาดูสถานการณ์น้ำนะครับ น้ำแม่น้ำโขงนะครับ หนุนขึ้นมานะครับ จากเมื่อวานให้ไปดูย้อนไปดูคลิปที่แล้วนะครับ กับคลิปนี้นะครับ ระดับน้ำนี่ต่างกันมากนะครับ วันนี้ 24 ชั่วโมงนะครับ น้ำไหลเชี่ยวมากนะครับ ระดับน้ำขึ้นประมาณ30 เซนได้นะครับ ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ จากเมื่อวานนะครับ คือ บริเวณนี้ ตรงนี้นะครับ รถไม่สามารถผ่านได้แล้วนะครับ เมื่อวานเนี่ยยังขับมอเตอร์ไซค์ ผ่านมาได้อยู่นะครับ เมื่อวาน เห็นไหมครับ น้ำเชี่ยวแรงมากนะครับ มารถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถใหญ่นี่ก็ อาจจะได้อยู่นะครับ แต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยรถเล็กเนี่ยไม่สามารถที่จะ ผ่านได้นะครับ ตรงนี้บริเวณ สถานีจุดบั้งไฟนะครับ ประเพณีจุดบั้งไฟนะครับ บริเวณหนองมุมนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำข้างนอกเนี่ย สูงกว่าข้างในหนองมุมนะครับ หนองมุม ระดับน้ำยังต่ำอยู่นะครับ ตอนนี้คือน้ำโขง มวลน้ำเนี่ยไหลเข้าจำนวนมากนะครับ ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปฝั่งนู้นนะครับ อัปเดท สถานการณ์เมื่อวาน คลิปที่แล้วนะครับ ว่าตามรอยคลิปที่แล้วเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคครับ มาดูกันต่อนะครับ หลังจากที่เราขับรถมอเตอร์ไซค์อ้อมจากนู้นนะครับ อย่างที่ เราเมื่อกี้เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วถ่ายเข้ามา นี่เราขับมอเตอร์ไซค์อ้อมไปนู่นนะครับ ประมาณ 3,000 เมตรนะครับ มาถึงนี่นะครับ ก็ปริมาณน้ำที่เนี่ย ไม่สามารถไปได้แล้วนะครับ เดินก็ยังไม่ได้นะครับ เดินไปก็ยังไม่ได้นะครับ รถเล็กหมดสิทธิ์นะครับ ไปดูกันนะครับ คลิปเมื่อวานนะครับ คลิปสถานการณ์ 24 ชั่วโมงนะครับ เมื่อวานยังไปได้นะครับขับมอเตอร์ไซค์ก็ยังไปได้อยู่นะครับ ตอนนี้ ไปไม่สามารถไปได้แล้วนะครับ แสดงว่าระดับน้ำโขงเนี่ยขึ้นสูง พอสมควรเลยนะครับ ขึ้นสูงมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราตามรอยคลิปเมื่อวานนะครับ ว่าไปดูตรง เมื่อกี้เนี่ยครับ ตามรอยคลิปไปเมื่อวานเลย เดินก็ยังไม่ค่อยได้นะครับ ขอย้ำนะครับ ตรงนี้บริเวณจุด บั้งไฟนะครับ บั้งไฟหนองมุมนะครับ จุดที่ต่ำที่สุดของหนองมุมแล้วนะครับ
แรงไม่แรงนะ ไม่แรง
ดูบริเวณกว้างๆนะครับ เดี๋ยวไปตามรอยกันต่อนะครับ โอเคครับ ตามรอยคลิปที่แล้วนะครับ ก็บริเวณนี้นะครับ ขอย้ำนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ย ก็ลงในวันที่ 14 กันยายน 2567 นะครับ เวลาก็ประมาณ 18 นาฬิกานะครับ วันนี้ก็เกือบๆ 18 นาฬิกาครับ ก็ 24 ชั่วโมงนะครับเนี่ย เมื่อวานยังอันนั้นอยู่เลยนะครับ ยังไม่ค่อยปิ่มๆนะครับ ตอนนี้ ปิ่มแล้ว อันนี้ท่วมพืชผล ทางการเกษตรของชาวบ้านนะครับ ได้รับความเสียหายมากเลยนะครับ
หรือว่าเขาเป็นหมานะพี่ หรือว่าเป็นหมาของ พี่คนนั้น วิ่งตามไม่หยุดเลย
นี่ครับเมื่อวานเราไม่หยุด แล้วก็จบคลิปที่นี่นะครับ เนี่ยเมื่อวานเนี่ยรถยังไปได้อยู่นะครับ แต่วันนี้เนี่ยรถไม่สามารถไปได้แล้วนะครับ นะครับ บริเวณน้ำโขงเนี่ยขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูทางเข้าบ้านหนองมุมกันต่อนะครับ ครับผมอันนี้ก็ เลยจากคลิปที่แล้วมาแล้วนะครับ ก็ให้มาดูชมบรรยากาศกันต่อนะครับ คือระดับน้ำข้างนอกหนอง สูงกว่าระดับน้ำข้างในหนองนะครับเนี่ย อันนี้ระดับน้ำในหนองนะครับต่ำกว่าก็ประมาณเมตรนึงได้ ครับ เริ่มบางที่ก็จุดต่ำก็ไหลเข้านะครับ เหมือนทะเลเลยนะครับ อันนี้เป็นทุ่งนานะครับ เป็นทุ่งนาของชาวบ้านละแวกนี้นะครับ
ดูดิดูตรงนู้นอันคอกควาย
อันนี้คอกวัวคอกควายนะครับจมมิดเลยนะครับ
เกือบจม
อันนั้นเป็นหมู่บ้านนึงนะครับอยู่ข้างหลัง ป้าย ต่อ อัปเดทนะครับอัปเดท สถานการณ์ น้ำ 24 ชั่วโมงนะครับ วันที่ 15 กันยายน 2567 นะครับเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เนี่ยเธอ
ระดับน้ำก็ยังสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ก็บอก ว่ากัน
นั่งปลา
ว่าใจ ก็ลอย
ก่อนตรงนี้น่าจะน้ำ
น้ำข้างนอกหนุนขึ้นมาเยอะมากเลยนะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าอีกนะครับ จมมิดเลยนะครับ ทางเข้าก็รถเล็กรถใหญ่ไม่สามารถเข้าได้นะครับ ล้นแล้วนะครับเมื่อกี้ผ่านมายังไม่มาเลยนะครับตรงนี้ คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ บันทึกเหตุการณ์นะครับบันทึกความทรงจำนะครับผมอยู่มานี่12 ปีแล้ว เพิ่งนี้ครั้งแรกนะครับท่วมเยอะขนาดนี้ บริเวณหนอง น้ำในหนองมุมยังต่ำนะครับ น้ำข้างนอก น้ำแม่น้ำโขงดันขึ้นมา ก็ ลำไหนก็เข้านั่นนะครับ อย่างซอยนี้นะครับเมื่อวานผมลงมาจากซอยนี้นะครับ รถมอเตอร์ไซค์มาได้นะครับ เมื่อวาน 24 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ ไปไม่ได้แล้วนะครับ เห็นไหม ครับเมื่อวานมาได้วันนี้ไปไม่ได้แล้วนะครับ ระดับน้ำสูง
พี่แป้งอย่าบอกนะบ้านพี่กีตาร์อยู่เนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่
ตรงนี้ บ้านหนองมุมนะครับ หมู่บ้านนึงครับเป็นห้องเช่านะครับ จมแล้วนะครับ เอากระสอบทรายเอาอะไรไป กั้นห้องไว้นะ
มันมากับ เหมือนกัน จะไปยังไงล่ะ
บริเวณตรงนี้เป็นซอยทางเข้าลองนะครับ ทางเข้าลองแต่ก็ ชาวบ้านก็สัญจร อยู่บ่อยๆนะครับตอนนี้รถเล็กรถใหญ่ ไม่สามารถเข้าได้แล้วนะครับ เนี่ยเป็นทางเข้าไปโรงเรียนบ้างอะไรบ้างนะครับตลาดบ้างเป็นทางเข้ารองหลายรองนะครับมันมีทางเข้าหลายทาง ตอนนี้รถเล็กไม่สามารถเข้าได้และรถใหญ่ก็ไม่สามารถเข้าได้นะครับ นะครับเป็นทางเข้าบ้านหนองมุมนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับขอย้ำนะครับ24 ชั่วโมงนะครับ24 ชั่วโมงวันที่ 15 กันยายน 2567 นะครับเวลา 18.00 น.นะครับ โอเค ฝาก ติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับอัปเดท สถานการณ์ขอบคุณครับ